สวัสดีครับ ครับมาพบกับผมอีกแล้วครับ MamaTang farm นะครับ มี FC หลายท่านถามเรื่องเกี่ยวกับ Solar Cell นะครับว่าเอ๊ะเราจะติด Solar Cell ถ้าที่บ้านหรือจะที่ไร่หรือว่าจะยังไงเนี่ยทำยังไงดีนะครับ ผมก็มีตัวอย่างง่ายๆครับที่บ้านผมนะครับเห็นข้างหลังนะครับ ผมติดอยู่ 12 แผ่นนะครับ นั่นเป็นลานจอดรถเลยนะครับ เป็นหลังคาลานจอดรถนะครับ เอาพลังงานไฟฟ้าที่ใช้นะครับ เข้าไป on grid มาใช้ที่บ้าน นะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็คือเราต้องมีโครงสร้าง นะ เราต้องมีโครงสร้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับ มาติดตามกับ MamaTang farm ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แผ่น Solar Cell นะครับก็มีหลายประเภทนะครับ ขนาดเนี่ยเขาจะเมตรคูณ2เมตรนะครับ มันก็ยึดใช้วิธีใช้เป็นน็อตสกรูยึดก็ได้หรือว่ามันก็มีโครงอลูมิเนียมสำหรับยึดนะครับ ก็ไม่ยากทำมุมประมาณ 14 องศานะครับหันไปทาง ทิศใต้นะ เพื่อรับแดดนะครับ ทิศใต้หรือตะวันออก ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แดดจะดี แล้วอันนี้เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมเลือกเป็นชนิด on grid นะครับ ก็คือไม่ต้องมีแบตเตอรี่ ก็คือ จากนะครับ Solar Cell เข้ามาเลยนะครับ สายไฟเนี่ย ผมใช้เบอร์ 4 นะครับ สายต้องเป็นสายแบบเส้นอ่อนนะครับ ไม่ใช้เส้นแข็งแล้วผมก็ติดมิเตอร์นะครับ ใช้มาเนี่ยประมาณ2ปี 3 ปีละนะครับ เช่นเป็น Solar Cell มือ 2 แล้วก็ อินเวอร์เตอร์ก็ขนาดลูกละ1,000นะครับ 1,000 วัตต์นะครับ เบ็ดเสร็จก็ 4,000 วัตต์นะครับ ต่อไฟเนี่ยตรงจ่ายเข้าบ้านเลยนะครับ อ่ะมาดูในบล็อกนะครับ บล็อกสายไฟผมก็ต่อตัวเบรกเกอร์นะครับคั่นไว้เราจะได้ service โอ้ยเปิดยากนิดนึงนะ ดูข้างในกัน ผมก็มีตัวลูก circuit breaker นะครับทั้งสองด้านนะ ผมต่อ2ด้านเลยจริงๆอ่ะถ้าติดตัวกันไฟฟ้าฟ้าผ่าได้ก็จะดี นะครับ โอเค อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ สายต้องพยายามขันให้แน่นนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สายเป็นสายอ่อนนะ ไม่ใช่เป็นสายแข็งนะครับ สายเป็นฝอยๆนะครับ เลือกเบอร์ใหญ่ ถ้าเลือกเบอร์ 6 ได้จะยิ่งดีเลย สายยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ อันนี้มันจะเกิดความร้อนนะครับ อ่ะมาดูใต้แผ่นเนี่ยผมก็ใช้เป็นโครง หลังคาด้วยเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ จริงๆตั้งใจจะทำหลังคา ลงลานจอดรถเองนะครับ แต่ก็คิดเป็นใจเอ๊ะ ไม่ปูละไม่ต้องชีทปูด้วยแผ่น Solar Cell ดีกว่านะครับแล้วก็ต่อสายครับ จะมี connector นะครับ จ้ำสำหรับ Solar Cell นะครับ แล้วก็ต่อเป็น Parallel เข้ามานะครับ parallel จะได้เรื่องโวลต์ยังคงอยู่ นะครับโวลต์ยังคงเดิมนะครับ36โวลต์แต่ว่าเราจะได้เรื่องของกระแสนะครับ ครับสำหรับ Solar Cell นะครับพื้นฐานนะครับวันนี้ก็ น่าจะ พอเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับ หลายๆท่านที่คิดอยากจะทำ นะครับแผง Solar Cell หรือพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ เพื่อใช้เองที่บ้านนะครับ ให้เป็นตัวอย่างแต่ก็อย่างที่ว่านะครับต้องดูเรื่อง การใช้งานความจำเป็นการใช้งานเพราะว่าเราต้องลงทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็ ฝากนะครับเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ MamaTang farm แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ